ดึงออกมาจากกลองดึงออกดึงออกก็จะเป็นแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ออกมาแขวนไว้เลยครับนี่ในช่วงของฤดูฝนครับเป็นเราตากผ้าแบบแขวนแขวนไว้แล้วก็สามารถที่จะตากได้เหมือนกับฝั่งน้นถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าเยอะดึงตรงนี้ออกครับดึงออกมานี่ดึงออกมาแบบนี้ได้นะครับตรงนี้สามารถที่จะปรับระดับความสูงได้ถ้าเกิดว่ามันสูงจนเกินไปนะครับตรงนี้นะครับกดจะมีที่กดตรงนี้จะมีที่กดเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้กดลงมาจะมีล็อกจะมีปุ่มของเขานี่จะเป็นแบบนี้ อ่าเห็นไหมถ้าเกิดว่ามันต่ําเกินไปอยากจะให้มันสูงให้มันสูง,ห,สงหรือมันต่ําเราสามารถที่จะเลือกกดได้นะครับเป็นเราตากผ้าแบบแฝนที่ควรที่จะมีติดบ้านในช่วงของฤดูฝนครับเพราะว่าบางครั้งเวลาท,ที่เราจะไปตากตรงนั้นตัวนี้เวลาฝนตกนะครับปัรหาไม่ที่จะเก็บได้ง่ายนี่จะเป็นแบบนี้โอเคนะครับก็จะเป็นแบบรุ่นเดิมจะไม่มีร่องข้างบนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นใหม่ก็จะมีร่องแบบนี้ครับในการที่จะก,กันเสื้อผ้าเวลาที่มีลมพัดมาเห็นไหมครับเนี่ยโยกแบบนี้เสื้อผ้าก็จะอยู่ในร่องของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ ลองไปหาใช้กันดูแล้วกันนะครับรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ก็ลักษณะการใช้งานก็ไม่ได้แตกต่างกันลองไปหาใช้กันดูครับเราตากผ้าแบบแขวนกระพุม้ม